พี่ปอนห้าสี่สามสอง
ครับก็ไล่เรียงกันตั้งแต่ตัวแรกในตระกูล RX ที่ขายในบ้านเรา
ใช่ครับ อันนี้ก็
ก็คือ RX ร้อยครับผมก็หน้าตาอย่างนี้เลย
อาร์ เอ็กซ์ร้อยใช่ครับ มือดื้อเลยไม่มีอะไร
ฮะ ครับ
นะครับ พัฒนา
พอ
ตัวที่สองก็
เจนต่อมา
ก็เป็น อาร์ เอส
RS ครับผม
ก็จะโดนนะครับ port ไอเสียเนี่ยจะโดนปิดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ เพื่อเพื่อลดแรงม้า
อ่า
แต่เมื่อเมื่อเขามีการ modify ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมาเปิดตรงนี้
ฮะ ครับ
ให้มันคายไอเสียได้ดีขึ้น
คือเราสามารถเอาเสื้อ S เดิมเนี่ยไปเปิด
เปิดแค่ตรงนี้ฮะ
ไอเสีย
แค่ตรงนี้เอาออกเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ทำให้สามารถวิ่งดีขึ้น
อ่าอ่า
การคายไอเสียดีอะไรเงี้ยฮะ
ฮะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสยามยามาฮ่าเขาจะปิดไอ้ตรงนี้ไว้ทำไม
ก็เพื่อลดแรงม้าไง
เลยมาอ่า
ลดแรงม้าไป
ครับผม
ครับ
จนต่อมาเป็นในส่วนของรหัส ไอเค
เออ
Concorde
ใช่ ไอ เอ Concorde ครับ
ครับตัวนี้
ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ซีซี
ครับซึ่งพื้นฐานเครื่องเหมือนกันนี่แหละ
เหมือนกันแค่แค่ก็ขยายลูกสูบ
ครับ กระบอกสูบกว้างขึ้นอ่าลูกใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมหน้าตาอะไร port อะไรต่างๆเหมือนกันต่อมาถึงในตัวของ ไอ เค
ครับผม
ครับผมตัวนี้ความหน้าตาก็ยังเหมือนกันอยู่กับ
เหมือนกันครับ
S ครับ
อ่า port ก็ port จะขยายเยอะกว่า ถ้าเทียบกับ
อ่า
อาร์ เอส เห็นไหมฮะ
อ่าอ่าครับ
port จะเล็กกว่าตรงไอ้นี่ไอเสีย
ครับ อ่าฮะ
ก็พัฒนามาแล้วก็ตรงนี้มาเต็ม
อ่าตัวตัวนี้ตรงพอไอเสียนี้เปิดโล่งมาแล้ว
ครับ เปิดโล่งมาแล้ว
ครับผม
ถ้าคนขี่ขี่คอร์ดเนี่ยมันเหมือนรถมีวาล์วถ้ารอบมันมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะปื๊ดไปเลย
อ่า
อืม
นั่นคือในสเปค standard เนี่ยนะ
ใช่ครับสเปซสเปซดาเนี่ยแหละไม่ต้องเปิดไม่ต้องอะไรเนี่ยมันก็เหมือนรถรถมารอรอบอะไรประมาณนั้นครับ
อ่า ครับ อ่าอ่า ครับอืม
ก็ไม่มีอะไร อันนี้ Y Y หนึ่ง Y สองนะฮะพอเปลี่ยนมาปุ๊บก็มาเป็น อาร์ เอ็กซ์ แซด
ครับ
แล้วก็มาเป็นพัฒนาเป็น อาร์ เอ็กซ์ แซด
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ แซด เนี่ยก็จะมาเพิ่มการไอเสียช่อง port ไอเสียตรงนี้แหละเพื่อเพื่อดันไอเสียให้เข้าได้ไวขึ้น
ฮะตัวนี้ช่วยในเรื่องของพอไอดีมันเข้า
ใช่ครับ ก็การจ่ายที่ดีขึ้นเนี่ย ความร้อนเครื่องสะสมก็ไม่ค่อยมี
อ่า
การการน็อกของเครื่องหรือการอะไรนะ ติดลูกสูบติดอย่างเงี้ยก็จะน้อยลง
ครับ
ครับผม
อืมก็ RX-Z ก็ถือว่าเป็นสุดในรุ่นของตระกูล RX
ใช่ใช่ครับ ก็คือตระกูล R ก็หมดแล้ว
ครับ
มาจบที่ อาร์ เอ็กซ์ แซด
ค่ะครับวันนี้ก็กลับมาที่สำนักของพี่ปุ้มนิสสันกันอีกครั้งพี่ปุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปุ้มแนะนำตัวก่อนเพื่อนอีกทีนึง
เอ่อผมผมมาเสียงเปรมครับ ปุ้มครับ
ครับผมพี่ปุ้มวันนี้ที่พาเพื่อนๆเข้ามาดูคือมาศึกษาในเรื่องของเครื่องยนต์ของตระกูล RX พี่ปุ้มเอาไอ้ตระกูล
อ่า ครับ
RX มันไล่มาตั้งแต่ RX ร้อย
ใช่ครับ ไอ เอส
ครับ
ไอ เค
ฮะ
ไอ แซด
อ่าก็จะมีสี่รุ่นหลักๆที่ขายในบ้านเรา
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมอันนี้มามาโฟกัสในเรื่องของเครื่องยนต์แต่ละแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงครับพี่ปุ้ม
ก็ อาร์ เอ็กซ์ ร้อยก็ เก้าสิบเจ็ด ซีซี
ฮะ
นะครับ แต่ จะเป็น เสาตรงเนี้ย
ฮะ
จะเป็นตัวผู้ยึดลงไป
อ่ะ
ซึ่งต่างจากตัวนี้ที่เป็นเสาแยกที่อยู่ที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 ่ตัวเสื้อเลย
อ่า
อย่างนี้
อ๋อไอตัวนี้คือเสามันฝังกับเสื้อมาเลยครับผม
ครับ ใช่ครับ แต่ตัวนี้เป็นเสาตัวผู้
มี ก็เฉพาะ อาร์ เอ็กซ์ ร้อยเท่านั้นที่เป็นอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม อาร์ เอ็กซ์ ร้อยความจุมันเก้า
สิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด ซีซี
ใช่ครับ
ครับผม
มันจะระบุไว้ตรงนี้เลย
ฮะ
ตรง port นี้
ครับแล้วพอเป็นรุ่นต่อมาก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์
ไอ เอส
เอส
ครับผม ร้อยสิบห้า ซีซี
ครับผมพื้นฐานเครื่องยนต์ของ อาร์ เอ็กซ์ ร้อยกับ อาร์ เอ็กซ์ เอส มันแตกต่างกันหรือเหมือนกันไหมพี่ปุ้ม
พื้นฐานต่างกันครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็เริ่มพัฒนาแล้ว
ฮะ
ครับผม อันนี้เริ่มพัฒนาแล้ว ก็ port ก็จะดีขึ้น
ฮะ
นะครับ แล้วก็มามาที่ลดแรงม้าด้วยการบีบช่อง
อ่ะ
port ไอเสีย
อ่าคือปิด
จะมีจะปิดท็อปตรงนี้
port ไอเสียไว้
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้น I R X ร้อยแตกต่างกันเลยพอมาเป็นนี้อาร์
ใช่
เอส เป็นเครื่องที่พัฒนาขึ้นมาใหม่
พัฒนาขึ้นมาใหม่ครับจากสังเกตจาก
ครับ
port พวกนี้มันเริ่มดีขึ้นกว้างขึ้น
ฮะ ฮะ
ครับ
อืมอืมครับตัว ไอ เอส
ครับ
ร้อยสิบห้าซีซี
สิบห้าใช่ครับ
ครับแล้วรุ่นต่อมาที่พัฒนาก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เค Concorde
คอนคอร์ดครับ ก็เป็นร้อยสามสิบสอง
ว่า หนึ่งร้อยสามสิบสองซีซีตอนนี้ตัว
ครับผม
S กับ Cord พื้นฐานเครื่องยนต์มันเหมือนหรือแตกต่างเหมือนกัน
เหมือนกันเลย เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
ครับ
อาจจะต่างกันพวกน้ำหนัก จานไฟนะฮะ ประมาณนั้น
ฮะ
R R คอร์ดจะหนักกว่าเท่านั้นเองแล้วก็
ครับ แต่เคสเครื่องเนี่ยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครับ
แล้วก็ตรง port เนี่ย
อ่า
อันนี้จะกลม
ครับ
เห็นนะ จะต่างกันตรง port นี้
ของ S เนี่ยมันเหมือนมันถูกปิดไว้
ใช่ครับเพื่อเพื่อลดแรงม้าไปครับ
ครับ รุ่นต่อมาที่พัฒนาต่อมาก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ แซด
อาร์ เอ็กซ์ แซด
ครับผม
อาร์ เอ็กซ์ แซด เนี่ยเสื้อนะครับ เป็นร้อยสามสิบสามซีซี
อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็จะมี port ช่วยตรงนี้ละ เพื่อป้อนไอไอไอดีให้ไวขึ้น
อ่า ครับ
นะฮะ ช่วยมาเลี้ยง แล้วก็ทำให้ไอดีเข้าไวขึ้น
แต่พื้นฐานใกล้เคียงกันตั้งแต่ S
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เคสเครื่องจะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
ต่างกันก็คือเรื่องของความจุกระบอกสูบ
ใช่
อ่า
แล้วก็ระบบคลัตช์นะฮะจากที่เป็นก็ตัวดึงตรงฝาคลัตช์เนี่ย
ครับ
ที่มันจะสึกง่ายๆอ่ะ
ฮะ
ก็จะมายึดตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่ในในตัวเครื่อง
ครับ
ตัวลูกเบี้ยวก็จะอยู่ในเครื่อง
อันนี้คือตัวของ Z ที่มันพัฒนาขึ้นมาใหม่ที่มันแตกต่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ตัวตัวแกนคลัตช์ที่เป็นลูกเบี้ยวเนี่ยจะเข้าไปบิดที่เครื่อง
ครับ อืม
จากคอร์ดเนี่ยมันจะเป็นบิดที่ตัวฝั่งจานไฟ
อืม
ซึ่งซึ่งปัญหาคือพอใช้เป็นนานๆแล้วเนี่ยเอ่อมันจะสึก
อืม
ลูกเบี้ยวมันจะเสีย
อ่า
ครับ ก็เลยเอาเอาจุดตรงนั้นมาพัฒนาตรงนี้
อืมอืม
แต่ตรงนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมมันมันก็หักได้
อ่าอ่าครับตอนนี้เรามาพูดถึงความแตกต่างของเครื่องเอาเฉพาะสามตัวนี้พอ
ครับ อ่าฮะ
S Cord Z
ครับ
มันมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับสามรุ่นนี้
เครื่องนะครับก็มันยังไงอ่ะก็ไม่ไม่ไม่มันมันก็อยู่ที่การพัฒนาเกี่ยวกับลูกเบี้ยวที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ
อ่า อ่าครับ
ให้ให้การใช้งานมันดีขึ้น
ไอความแตกต่างของสามเครื่องนี้ชัดๆเลยนี่คือ S
ครับ S
port ช่อง
โดนบังคับ
ก็จะห้ามันมันถูกบีบ
ใช่ครับ ไอเสีย
อ่า พอมาเป็นคอนคอร์ดตัวนี้
เป็นกลมละ
โล่ง
โล่งละ พอ
อันนี้คือ ไอ แซด
RXZ นะครับ จะมี port ช่วยตรงนี้ละ
อ่า
เพิ่ม ไอ ดี เข้ามาเข้าห้องเผาไหม้ได้เยอะขึ้น
ครับผม
แล้วก็เข้าข้างข้ออะไรเงี้ย
ครับซึ่งในในสองเวอร์ชันนี้ไม่มี
ไม่มี
พอตัวนี้
ใช่ครับ
ไอไอไอระบบ Torque Induction นี่มันมาตั้งแต่ในในรุ่นไหนพี่ปุ้ม คอนคอร์ด
คอนคอร์ดฮะ
อ่าคือที่เขา
ก็ S S นี่ก็คล้ายกันนะ
ที่เขาบอกว่ามันมีเจ็ด port
เจ็ด port เนี่ยฮะ S ก็เจ็ด
ฮะ
port
อ่า
อืม
อ่าครับผม
แต่อันเนี้ยเพิ่ม มีตรงนี้เพิ่มใช่
ตรงนี้เลยครับอ่า
RXZ ต่างต่างต่างประเทศเขาเลยนิยมเพราะว่า
ครับ
ไอ ดี เข้าไว
อืม
ป้อนไว ป้อนป้อนพอมันก็เลยไม่ค่อยน็อก แล้วก็ซัดยาวได้แต่ถ้าคอร์ดเนี่ย
ครับ
ถ้าซัดยาวๆก็มีร่วงเหมือนกัน
อ่าอย่างคอร์ดตัวนี้นี่นี่ standard เป็น standard นะฮะ
standard อันนี้ Y หนึ่ง
ครับ
อันนี้ standard Y สอง
อ่า
ก็ราคาตอนนี้ก็ ก็แพง
ครับ
นะฮะ ขนาดมือสองก็ standard เลยนะแท้ไม่ปอกก็เจ็ดแปดพันหกพันมีต้องหกพันเจ็ดแปดพันมีหมด
ฮะ อ่า อืม เขาแต่ของยังมีอยู่ใช่ไหมหาได้
หายาก
หาอ่า
ใช่ครับ หายาก
ครับตอนนี้เรารู้พื้นฐานของเครื่องแต่ละ generation ไปแล้วตอนนี้ผมอยากรู้ว่าการปรับแต่ง
ครับ
modify
ครับ
เอาในยุคนั้นนะ
อือฮึ
ยุคยุคที่มันรุ่งเรืองอยู่เขาทำอะไรกันบ้างครับ
ปรับแต่ง modify ก็แยง port
อ่า
นะฮะ แยง port เท่านั้นเอง ไอ ดี ไอเสีย
ครับ
ท่อ
คือทำให้มันลื่น
ลื่นขึ้นแล้วก็แต่ง
ทาง
reed
ครับ
เมื่อก่อนก็มีการลอง reed หนุน reed ให้มันแข็งขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
เมื่อก่อนนะ
ฮะ ครับ
ตอนนี้ก็พัฒนาเป็น V-Force อะไรไปแล้ว แล้วก็ขยาย
อืม
port อย่างเครื่องตัวเนี้ย
ฮะ
เครื่องตัวเนี้ยขยายไปแล้ว แล้วก็พอกตรงนี้
ครับ
ทำ port ไปแล้ว
อ่า
เนี่ย อันนี้จะขยาย port ไปแล้ว
แต่นี้มันเป็นเทคโนโลยีของการปรับแต่งสมัยนี้ใช่ไหมครับผม
สมัยนี้ครับแล้วก็ฝาสูบเป็น RXZ
อ่า
เพราะว่าเบ้าตรงเนี้ยมันมันสามารถขยาย ซี ซี ได้เยอะ
ครับ
ครับ
อืม
มันก็เลยดีกว่า
ครับ
ซึ่งราคาไม่แพง
อ่า
ถ้าเปรียบเทียบกับพวกเนี้ย
ครับงั้นเอาเอาเอาการ
ที่แต่ง
modify สมัยก่อนนู้นก่อนที่มันไม่ได้มีของแต่งเยอะเหมือนปัจจุบัน
ใช่
ครับมันก็จะทำพวกประมาณเนี้ยเรียง port
แค่นั้นนะครับ ก็ แยง port
อ่า
ไล่เบา เฟืองคลัตช์เฟืองเกียร์
อ่า ครับ
ล้าง
อ่า
ครับ
อย่างอย่างสมัยเนี้ยระบบคลัตช์เขาใช้ของ เจ อาร์
ใช่ เพื่อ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 เลี่ยงการคลัตช์ลื่น
แล้ว อ่า
การจับดีกว่าอะไรเงี้ยสปริงมันสดกว่าก็ประมาณนี้
ครับ อ๋อ
อันนี้แปลงแล้วเป็นของ เจ อาร์
ฮะซึ่งแต่ก่อนอ่ะถ้าทำเครื่องตระกูล RX เนี่ยเขาทำไม่คลัตช์
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเลยนะ
ฮะ ใช่
ก็อาจจะเต็มที่ก็ตัดเสา หนุนสปริง เปลี่ยนสปริงแข็ง
อ่า ครับ
แต่พอเปลี่ยนสปริงแข็งเนี่ย ปัญหามันคือ เวลาลูกเบี้ยวตรงเนี้ย มันเป็นเฟืองลูกเบี้ยวตรงเนี้ย
ครับ
มันจะรูดหรือพังไว
อ๋อ ครับ
ครับ ก็เลยรุ่นใหม่เนี่ยก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำเป็นคลัตช์ เจ อาร์ ใช้ดึงจากดันกลายเป็นดึง
อ่า
แล้วเราก็ระยะมันมันคงที่กว่านะครับ
ฮะ
ระยะตรงเนี้ยมันคงที่กว่า ตัวเฟืองเนี่ย
อืม
เวลาดึงมันเนี่ย
ครับ
มันจะดีกว่า
อืม
ซึ่งการการสึกหรอมันมันมันน้อย
ครับ
มันมีน้ำมันหล่อลื่นแต่ตัวนั้นอ่ะมันเป็นลูกเบี้ยวฝืดๆ
อืมอืม อืมพี่ปุ้มละไอ้เครื่องสามเจนเนี้ยมันสลับสับเปลี่ยนอะไรมาใช้ร่วมกันได้ไหม
เอ่อ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นฝาเป็นอะไรพวกนี้
เอ่อ S คอร์ดได้
อ่า
RXZ ไม่
อ่า แสดงว่าพื้นฐานเครื่อง Z เนี่ยมันก็แตกต่างไปจากไอ้
แตกต่างกันครับแตกต่างกันครับ
อ่า ไม่ใช่แค่เพิ่มความจุกระบอกสูบเท่านั้น
ใช่ใช่
อ่า ในตัวเครื่องยนต์ยุคนู้นเขายังทำอะไรได้อีกบ้างไหมครับในการเพิ่มความแรงนอกจาก
ก็ประมาณนี้แค่นั้นแหละ
ได้แค่นี้
ใช่ใช่ใช่ก็เมื่อก่อนคลัตช์
ฮะ แล้วก็
เจ อาร์ ยังไม่มีแก้ด้วยซ้ำ
อ่าแล้วก็ไปไล่ในเรื่องของท่อ
ใช่ครับท่อไล่ท่อกันล้างเฟืองคลัตช์ให้บาง
อ่า อืม
แล้วก็ ก็อาจจะมีตุกติกนิดนึงก็ปาดหัวสูบหลบอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
อืม ให้ให้ซีซีมันเยอะขึ้น
อ่า แล้วมาเพื่อถึงยุคปัจจุบันที่มันมีของเล่นเยอะขึ้นแล้วเครื่องยนต์มัน
ใช่ครับ
modify อะไรยังไงได้บ้างพี่ปุ้ม
modify ใช่ไหมก็ขยายลูกเป็นลูกใหญ่เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลอกมันรองรับแล้วก็วัสดุมันดี
ฮะ ครับ
แล้วก็เอาพวก lead V-force มาลง
อืม
นะครับปั๊มบาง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 ที่ก็เป็นเป็นไฮดรอลิกเลยแล้วก็เป็นคลัตช์ของ
อ่า
ที แซด ห้าเสา
อ่า
อืมเอามาแปลงใส่ได้
อ่า
อืมก็มีอีกนะคลัตช์ที
ครับ
แซด เดี๋ยวเอาให้ดูอีก
อ่าอ่า ไอ้คลัตช์ ที แซด นี่ก็เอามาดัดแปลงใส่ใน ตระกูล RX นี่ได้
ได้ครับได้ครับ
ครับ มันพิเศษหรือแตกต่างจากคลัตช์ เจ อาร์ ยังไงพี่ปุ้ม
ตัวเนี้ย หลักมันเยอะกว่า
ฮะ
การการคล้ายๆแรงกดก็จะเยอะ
ครับ
ครับ
อ่าในการจับอะไรมันก็จะดีกว่าอ่าครับ
ดีขึ้นดีขึ้นก็คือเพราะว่าเดี๋ยวนี้การ modify เนี่ยมันมันมันไปไกลแล้ว
ฮะ อ่านี่น้อง
มันการ modify เนี่ยมันไปไกลแล้วซึ่งบางทีคลัตช์เดิมเนี่ยไม่สามารถรองรับได้
ครับ ฮะ
มันก็จะลื่น
อ๋อ
ก็แต่แต่ทำไมถึงใช้คลัตช์ เจ อาร์ คือมันหาง่ายกว่า ที แซด
อ๋อ
แล้วก็ราคาก็ตัวแผ่นคลัตช์อย่างเงี้ยถ้าซื้อเป็นของมือสองนะฮะก็อยู่ประมาณหกร้อย
ครับ
เจ็ดร้อยไม่เกินพัน
ฮะ
แต่ค่าแรงทำตัวเนี้ยก็มี สองพันห้าร้อย
ครับ
ที่เอาไปเชื่อมเอาไปปาดนะฮะเนี่ยเนี่ย
อ๋อคือคือไม่ใช่ว่าได้ชุดคลัตช์ เจ อาร์ มาแล้วมันใส่ได้เลยมันต้องมาแต่งฝาแข้งตัวนี้ใหม่อ่า
ไม่ได้ไม่ได้นี่ต้องแปลงอย่างนี้ ใช่ต้องเพราะว่าของเดิมเป็นแค่นี้เรียบเรียบ
อ่านี่
เรียบเรียบอย่างนี้
ครับดูข้างใน
อ่า
อ่า
อันนี้อ่าแค่นี้เองอ่า
อ่าอ่าเออตัวนี้ตัวนี้คือ
การเชื่อมอ่ามีลิ้นออกแล้วก็
ที่จะต้อง
สางวางให้ได้ตำแหน่งให้ได้ center แล้วก็เชื่อมเก็บข้างใน
ครับ
ครับ
ซึ่งไองานไองานพวกนี้ช่างทั่วไปอะไรทำได้
ก็ต้องลงกลึงดีกว่าเพราะว่าต้องจับ
อ๋อ
center จับอะไรเงี้ยถ้ามันเบี้ยวปุ๊บคราวนี้ปัญหาที่เคยเจอเนี่ย พอเบี้ยวปุ๊บมันก็จะไปกินตรงนี้
อ่า
กินตรงนี้นะครับเบี้ยวเอียงเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ลูกปืนก็จะแตกแล้วเวลาวิ่งมันจะหอน
อ่า อืม
ถ้าไม่ได้ center มัน
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของระบบคลัตช์
ระบบคลัตช์เพื่อเพื่อเอาเอาเอาแรงม้าให้อยู่
อ่า อ่า
ครับ บางบางที่ก็เป็นไฮดรอลิกแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็จะนุ่มมืออะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ใช้แบบ mechanic ที่ที่เป็นแบบสายคลัตช์
อ่า มีอะไรอีกที่ที่ คนเล่น RX เขา แต่งกัน
แต่งถ้าเอาสวยเมื่อก่อนก็จะเป็น
อ่า
ฝา
ฝา
โมโน
อ่า อันนี้คือ
โมโนตัวนี้
อ่า ดี ที
อ่า ดีที
ครับ
อันนี้ฝาเดิม
อ่าฝาเดิมเขาก็จะ
อ่าทื่อๆ
ทื่อๆ อ่า
อันนี้ก็เหมือนจะคนหวีผม
อ่า
เรียบๆหล่อๆ
อ่า มันให้ผลอะไรเขาเรียกว่าอะไรในเรื่องสมรรถนะ ไหมหรือว่าสวยอย่างเดียว
อืม ก็ก็น่าจะมีผลนะเพราะว่า
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยรถธรรมดา
ครับ
พวก ดี ที เนี่ยจะเป็นรถรอบ
อ่า
รอบสูง
ครับ
ก็การยิงเนี่ยมันจะเฉียงออกไปทางไอเสียมันน่าจะคายไอเสียได้ดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันต่างกันนะ
ครับ
อันนี้คือตรงๆ
ตรงๆเลยนี่เขาจะ
อันนี้จะเฉียงเพื่อเพื่อยิงให้ให้ไฟมันกระเด็น พอร์ตมัน
ให้มันจุดทางนู้นอ่า
ใช่เพราะมันเป็นรอบรอบรอบสูงมันต้องต้องมีการออกแบบเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ใช่วิศวะแต่ความน่าจะเป็น
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันต้องมีเหตุผลนะฮะไม่งั้นไม่เอียงงี้
เออใช่เนาะไม่งั้นมันก็จุดกลางตรงกลางเหมือนทั่วทั่วไปอ่าอ่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ รถรอบสูงสูง
ก็คือ ฝาฝาดีทีนี่ก็เป็นของแต่ง
ใช่ครับ
อันหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเพิ่มสมรรถนะด้วย
ใช่
อย่างตัวนี้
<coughs> ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ๆฮะเป็นตัวพวก
ฮะ
สิบแปด จี ของอินโดก็ราคาไม่แพงพันกว่าบาท
อ๋อ ครับ แต่มันก็คือมันแตกต่างจากไอ้ฝาเดิมอะเนาะ
ฝาเดิมแล้วก็ตัวนี้หาหัวเทียนง่ายเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเกลียวสูง
อ่า ครับ
แต่ของเดิมเนี่ยเป็นเกลียวเกลียวสั้นซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มหายากแล้วเนี่ยดูแค่ร่องเกลียว
อ่า อ่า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 ครับครับ
นะ ร่องเกลียวตัวนี้น้อย
ตื้นใช่ใช่
แล้วก็การทำ ซี ซี เนี่ย มันได้น้อยกว่าเวลาควักเบ้า
ครับ อ่าอ่า
อันนี้ก็จะควักได้เยอะ คนที่เขามาทำ
อ๋อ
ไอ อาร์ แซด เนี่ยเพราะว่า มันควักเบ้าได้
ครับ
อืม
คือสมมุติว่าผมมี RX หรือ Concord ก็แล้วแต่
ครับ
ผม modify โดยเอาฝาของ RX ไปใส่
ได้ครับแล้วก็ต้องทำ ซี ซี ขยายเบ้าหัวเทียนให้ให้มันไอลูกสูบหัวลูกสูบให้มันได้ไล่เบาก็ยังตาม step เดิมก็คือล้างข้อไอ้ล้างล้างล้างอ่าเฟืองเกียร์เฟืองคลัตช์ แล้วก็ทำไฟ
ฮะ
นะก็พวกถ้าตัวเล็กๆไว้นะก็เป็นไฟแดด
อืมอืมอืม
ไฟแดดบางเจ้าก็เป็น ไฟ ที แซด ก็คือทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันมันแปลงได้หมดแล้วการการเปิดกว้างของของของความรู้เนี่ยเขาก็ถ่ายทอดมาในพวก Facebook อะไรเงี้ยก็ดูกันไปเรื่อยๆมันก็ให้ความรู้ เราก็ศึกษาจากตรงนั้นได้ด้วย
อืม
ครับ ก็ต้องดูการใช้งานก่อน ถ้าขี่จ่ายตลาดหรือขี่เล่นๆเนี่ยไฟเดิมก็อยู่แล้วครับ
อ่า
อืม
ครับ
มันก็ก็มีมีของของเล่นก็คือพวกเปลี่ยนคอยใหม่คอยเป็นของพวกเอ่อ ดี โอ แซด เอ็กซ์แล้วก็มัดล่างเป็นของพวกพวกตัวแต่งหน่อยนึง
อ่า อ่า
ซึ่งซึ่งจะให้ไฟได้ดีกว่า
อืม
ก็มีตัวอย่างให้ดูอีกอันนี้อันนี้คือเดิม
ยัง เทรดอ่าคอยเดิม
คอยเดิมครับซึ่งเห็นว่าแผ่นแผ่นเนี่ยมันจะน้อย
ครับ อ่า
อันนี้ตัวใหม่
ครับ
เป็นของพวกของยามาฮ่าเหมือนกัน
อ่า
พวก ที แซด อะไรพวกนี้ฮะเห็นนะแผ่นจะหนากว่า
ครับ อ่า
การจ่ายไฟความต้านทานอะไรเนี่ยมันช่วยได้ตรงนี้
ครับ
พี่บอลแบร์ให้ดูหน่อย
นี่นะ ตัวนี้มันจะของเดิมมันจะบาง
ใช่ครับ
นี่ ของที่เราเอามาแต่ง
ใช่ครับแค่แค่ง่ายๆแค่นี้เพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพเลยละ
ครับ อ่าอ่า ครับ
อือฮึ
อืมพี่พงษ์แล้วจริงๆไอ้ไอ้ตระกูล RX เนี่ยไม่ว่า RX RXK อะไรต่างๆมันมีสูตรสำเร็จในการ modify ไหม คือแบบว่า
สูตรสำเร็จ
อ่า
มันอยู่ที่ว่าจะพอใจจุดไหนดีกว่า
อ่า
อืมการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือจะไปแต่งแข่งก็อีก
ครับ
step หนึ่ง
อ่า
แต่ถ้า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 เป็นผมถ้าขี่เนี่ยไอเนี่ยผมก็ขี่ได้ได้ก็ธรรมดาก็ร้อยสี่ร้อยห้ามันก็ได้อยู่นะฮะ
ฮะ
ก็แต่ผ้าผ้าคลัตช์ผ้าคลัตช์ใหม่แผ่นเหล็กใหม่ ก็โอเคละ
อ่า
อืมถ้าเราไม่ได้ไปแบบโอ้โหไปไปแข่งลงสนามอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ต้องไล่ขนาดนั้นก็ได้ครับ
ครับ อ่า ครับผม
คือเอาไว้ใช้งานเออประมาณนั้น
อ่า อย่างที่เห็นพี่ๆในกลุ่มไม้ต่างๆขี่ออกทริปกันเนี่ย
ครับ
พวกนั้น เขาทำเครื่องกัน step ไหนอะไรยังไงหรือว่ามันก็ไม่ได้หมดฮะ
ก็มีหมดมีหมดมีเดิม
ฮะ
มีเดิมก็มีครับมีคลัตช์
ฮะ
เจ อาร์ ไฟแต่งไฟแดด
อ่า
เกียร์หกเกียร์ก็มีอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะคือจริงๆมันตระกูล
รู้
S กับ K เนี่ยมันกี่
ห้า
ห้าเกียร์
ใช่
มันเพิ่งมาหกเกียร์ใน X Z ไหม
ใช่เขาเขาจะยำพวกทั้งโอ้หลายอย่าง I Z Z R I K เนี่ยรวมกันน่ะอืมเอาเพื่อราวเกียร์แล้วต้องขยายแข้งด้วยอะไรด้วย
อ๋อ อ๋อครับ ครับ คือเทคโนโลยีการ modify ของ Yamaha เนี่ยคือด้วยสมัยก่อนตอนนู้นนะเนาะรถ Yamaha เป็นรถที่ขายดี
ใช่ครับ
มากๆโดยเฉพาะในกลุ่มรถสปอร์ตเขาเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการ modify สมัยก่อนมันก็จะจะเกิดกับตระกูล Yamaha เยอะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับก็มันมันก็ลดตลาดเนอะแล้ววัยรุ่นชอบ
อ่า
เขาก็ก็ก็ต้องโมแข่งกันเป็นปกติอยู่แล้ว
อ่าและตามมามาถึงปัจจุบันเนี่ยรถมันน่าจะอายุ
สี่
สามสิบสี่
สามสิบแปดสี่สิบปีแล้วอืม
อ่าสี่สิบปีแต่ก็ยังสามารถเอามา modify ไปปรับปรุงให้มันสมบูรณ์
ปรับปรุงใช่ครับ
ใช้งานได้ดีอยู่
ใช่ครับ
ครับซึ่งซึ่งรายละเอียดของการปรับแต่งไอ้ตระกูลไอต่างๆเนี่ยยังมีเรื่องราวอีกเยอะอีกเยอะเลย
โอ้ยมีอีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะเลยครับถ้าจะล้วงลึกๆนี่ก็เหนื่อยแหละ
นะฮะ ฮะงั้นวันนี้วันนี้เรามาทำความรู้จักกันในเรื่องของเครื่องอะสเต็ปโมพื้นฐานไปก่อนแล้วเดี๋ยวโอกาสต่อๆไปเดี๋ยวมารบกวนพี่ปุ้มขอความรู้ในเรื่องอื่นอีกนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณพี่ปุ้มครับผมครับ
ใช่ครับ ได้ครับ ครับผมครับผมสวัสดีครับ จะซ่อมตรงไหน
อันนี้คือ
อันนี้คือเฟืองเกียร์แต่งครับอันนี้อันนี้เดิม
ครับ อันนี้เดิม
อันนี้แต่ง
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นของเกียร์ห้า
แก
เพราะมันจะลดไปเฟืองหนึ่ง
ครับ
ก็ทำให้ตัวตัวปลายเนี่ยปกติพวกขอดเนี่ยกำลังมันจะเหลือ
ฮะ
ขี่ไปแล้วมันจะสะท้าน
ครับ
นะครับก็ถ้าเป็นรถใช้งานแนะนำเป็นตัวตัวนี้ส่วนแต่งจะลดไปฟันหนึ่ง
ครับ อ่าคือไอไอไอของแต่งชิ้นเนี้ยมันเป็นงานสร้าง
งานสร้างครับรุ่นเดี๋ยวนี้มีมีหมดแล้วก็คือถ้าเป็นในสนามก็จะเป็นหนึ่งสอง
ครับผม ฮะ อ่า
สาม แล้วก็ห้าอะไรเงี้ย
ครับผมแต่อันนี้เอาง่ายๆคือสเต็ปขี่ทริปหรืออะไรอย่างงี้อ่ะ
เราใช้งาน ใช่ก็คือมันจะกำลังปลายเนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่า
ครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ยห้ามันอาจจะหึ่งๆแล้วสถานมืออันนี้นุ่มนุ่มขึ้นเพราะว่าผมใช้เอง
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่า
รถเกือบทุกคันเนี่ยเปลี่ยน
ครับผมคือไอตัวเฟืองเกียร์แต่งนี้ถ้าใครสนใจก็
ก็ได้
หาได้
หาได้ครับมีในในในกลุ่มก็มีขาย
ครับผม
material ก็พัฒนาขึ้นกว่าเดิม
อ่า
นะครับแล้วก็แข็งชุบแข็งอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็เอ่อผมว่า ดีกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
อืม
คือไอเฟืองเกียร์ห้าตัวเนี้ยตัวแต่งเนี่ยมันฟันน้อยหรือมากขึ้น
เอ่อน้อยลง
น้อยลง
ฟันหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็วิ่งวิ่งมันไม่สะท้าน
ครับ
กำลังมันมันมันไปได้ยาวๆเลย
อ่า
ของเดิมเนี่ยยี่สิบสี่ฟัน
ครับ
ของใหม่เนี่ยยี่สิบสามฟันแค่นั้นเอง
อ่า ครับ
เปลี่ยนแล้ว
แล้วคือไอ้สเปคเนี้ยที่พัฒนามาเนี่ยคือสำหรับการใช้งานมันพอแล้ว
พอแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าขี่ทางยาวก็เกียร์ห้าอย่างเดียว
ครับ อ่า
แต่ต้นต้นหนึ่งกับสองก็ก็ปกติก็ไม่มีอะไรเพราะเราไม่ได้แข่งกับใคร
ครับ อ่า
เราก็ใช้งานแต่ปลายเนี่ยเพื่อให้ให้กำลังที่มันมีอยู่เนี่ยมันถ่ายทอดมาได้ได้เต็มที่ของมันเต็มประสิทธิภาพมันคือคือมันไม่ไม่ไม่หึ่งแล้วก็
อืม อ่า ครับ มันไม่
ถ้าขี่รุ่นกันก่อนเนี่ยถ้ามันหึ่งก็คือถ้าคนคนขี่ก่อนเนี่ยไข่มันไข่หายอ่ะ
อ่าสถานไปหมดนะครับวิธีวิธี
มันจะสะท้านใช่
ถ้าไม่ทำไอ้เฟืองเกียร์ก็อาจจะเป็นรถสเตอร์อ่าประมาณนั้นแต่แต่อันเนี้ยคือมันจะถัดกำลังมันมาเต็มครับ
รถสเตอร์ใช่รถสเตอร์ครับรถสเตอร์ ใช่ก็คือปรับปรุงที่ตัวเกียร์เลยแล้วก็มามาเปลี่ยนที่อัตราทด
ครับ อ่า
เอ่อสเตอร์อีกก็ช่วยได้อีกเยอะเลย
ครับ อ่าครับ
อืม
ส่วนส่วนถ้าคนอื่นต้องการอัตราเร่งต้นหรืออะไรก็มันก็ฝึกเกียร์อ่า
ก็มีหมดมีมีมีเป็นเซตเลย
ครับผมแต่อันนี้เอาง่ายๆเอา
ครับ
step นี้คือรถใช้งาน
เอาแค่นี้พอ รถใช้งานรถวิ่งทริปใช่ไกลๆ
ที่เกียร์ห้า ครับ
สบายกว่า
พี่ปุ้มครับ ตั้งแต่ RX ร้อย ถึง RXZ ที่พี่บอกว่าตัวของหน้าตามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
แล้วอย่างนี้ ซี ซี มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากตรงไหน
เอ่อก็ลูกสูบ ซึ่ง ไอ เอส เนี่ยลูกสูบจะเล็กกว่า คอร์ด ก็ร้อยร้อยสิบห้าซีซี แต่คอร์ดเนี่ยลูกร้อยสามสองนะครับตรงเนี้ยช่อง port ตรงเนี้ยเนี่ย ลูกที่เบ้าลูกสูบเนี่ยจะเล็กกว่า
ครับ
แล้วก็ตัวปอกเสื้อเขาเนี่ยมันจะ เล็กกว่าหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็ ตรง port ไอเสียเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะโดน กักไว้
ครับ
แต่เราก็สามารถเปิดได้เขาจะมากักแรงม้าอยู่ตรง port คายไอเสียมาอั้นไว้ นะครับ ซึ่งถ้าโมเนี่ยก็ทำการเปิดตรงนี้ได้ เห็นไหมฮะ port จะต่างกันแล้ว
อันนี้คือ RXS
RXS
ครับ
ครับเนี่ย แต่ถ้าเป็น RXK ตรงนี้ก็จะใหญ่กว่าแล้ว
อ่าฮะ
เห็นไหม
ครับ
ตัวเบ้าลูกสูบเนี่ยจะใหญ่กว่า
ครับ
แล้วตรง port ไอเสีย มาเต็มเลย คอจะใหญ่กว่า
ครับ
ก็ตรงนี้ก็มีส่วนของแรงม้าเหมือนกัน กำลังแรงเครื่องเหมือนกัน แต่ port เห็นไหมฮะข้างๆล่างเนี่ย
ครับ
ไม่หนีกันหรอก ปอกก็ไม่ไม่เท่าไหร่เห็นไหม
ครับ
แค่เนี้ย เนี่ยเรียงให้เป็น
ครับ
เวอร์ชั่นนี้เลยอย่าง RXZ เนี่ยตรง port ไอ ดี ตรงเนี้ยเขาจะมีการเจาะมา เพื่อให้ ไอ ดี ป้อนเข้าได้ไวขึ้นแล้วก็ตรงนี้จะมีเปิด
อย่างที่เราเห็นคราวที่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับเขาจะมีเปิดตรงนี้ให้ไอป้อนการป้อน ไอ ดี ได้ดีขึ้นแล้วก็จะมีหูดึงคลัตช์อยู่ติดกับเสื้อ ซึ่งปัญหาของ RXZ คือมันชอบหักถ้าเป็น RXS แล้วอยากอยากแรงใส่ RXZ ก็ได้ครับ ก็คือจะใช้ เสื้อเสื้อฝาคอร์ด แล้วก็ ก้านคอร์ดเพราะก้าน S จะเล็กกว่ามันจะเหมือนลูก เจ อาร์ ตรงนี้จะเล็กกว่า สลักเล็กกว่า แล้วก็ จานไฟเปลี่ยนฝั่งจานไฟหน่อยนึงน้ำหนัก RS จะเบากว่านิดนึง มันจะมีผลต่อไป
ซึ่งถ้าเวลาใช้งานก็ไม่มีผลเสียอะไรก็สามารถใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติครับไม่มีอะไรก็ถ้าคนขี่เดิมๆสบายๆ RS ก็ก็ไม่ได้ขี้เหร่ความเร็วก็ไม่ได้ขี้เหร่ขี่สบายนุ่มสตาร์ทติดง่ายรถอะถ้ารถสองจังหวะเก่าๆ อย่างแรกที่สำคัญเลยที่คนจะไม่ท้อคือ จอด สามสี่ วันเปิดกุญแจ on สตาร์ทชึ่งติดนั่นคือ รถดีแล้ว ไม่ใช่ว่าโอ้โหสตาร์ทกันเหงื่อแตกไม่ได้ อันนั้นก็มันมันก็หมดกำลังใจในการเล่นแล้วกว่าจะสตาร์ทติดทีชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงทำให้การเล่นมันท้อแล้วจะไปไหนทีก็ต้องมานั่งเตรียมสตาร์ท แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจตึ้ง ไม่เกินสามทีติดก็โอเคละ บางคันเครื่องแบบฟิตดีๆก็ทีเดียว เกียร์เกียร์ไม่หนีเกียร์ใช้ได้ครับก็เปลี่ยนแค่เสื้อฝาเสื้อฝาพอได้แล้ว แต่ถ้าให้ดีก็หาแค่ตัวจานไฟตัวนี้มาใส่ น้ำหนักจะต่างกันหน่อยนึง จะมีผลเกี่ยวกับช่วงปลาย เอ่อความนุ่มนวล ก็ลดซีซีน้อยอ่ะมันไม่อัตราเร่งจะอื่นนิดนึงคนก็อาจจะออกตัวไม่ต้องกลัวกระโชกโฮกฮากจะไม่หงายหลังแต่ถ้าเป็นร้อยสามสองเนี่ยบางที คนออกรถไม่เป็นก็หงายร้องได้เหมือนกัน แล้วก็ท่อเดิมสบายๆอะไรเงี้ย ไม่ได้เน้นแรงก็ถือว่าโอเคแล้ว